ลูฟี่ชายที่จะเป็นราชาโจรสลัด สู้กับราชาปีศาจไหวหรือเปล่า เฮ้ย คลิปนี้มีคำตอบกราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนชาว Anime Battle กันด้วยนะครับผมนะฮะ วันนี้ครับก็ได้มีประเด็นเดือดร้อนเข้ามาครับเอ้ยประเด็นร้อนสิครับผมนะฮะก็มีคนขอเข้ามาว่าพี่ครับพี่
ลูฟี่ปะทะเมลิโอดัสเนี่ยผมเคืองมานานแล้วใครมันเก่งกว่ากันนะนะอืม
ก็โอเคครับ <laughs> เราได้รับ request มาแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะทำให้นะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็จะไม่ยาวมากนะครับ เพราะว่าพี่เนี่ยจะนำข้อมูลทั้งหมดเนี่ยที่รู้เท่าที่รู้นะครับ ผมก็จะเข้ามาวิเคราะห์ให้เลยโดยตรงนะครับ โดยไม่มีการเล่าข้อมูลของตัวละครนะครับ คือจะเล่าความสามารถเล่าอะไรต่างๆของตัวละคร แล้วก็เอามานำมาครับผมวัดสเกลพลังกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนวันนี้นะครับที่เราต้องวัดก็จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่า อันดับแรกนะครับก็จะเป็นทางด้าน power นะครับผม ต่อมาครับผมก็จะเป็น strength นะครับผม และต่อมาครับผมก็จะเป็น speed นะครับ แล้วต่อมาก็จะเป็น durability นะครับผม และต่อไปก็จะเป็น ability นะครับผม สุดท้ายนะครับเราแถมให้นะครับก็คือ hacks นั่นเองครับผม เราเพิ่มเข้ามาแล้วนะครับทุกคนนะฮะ โอเค เดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปชนกันเลยดีกว่าว่าตัวไหนเนี่ยวัดสเกลพลังออกมาแล้วมันเหนือกว่ากันนะครับทุกคนนะฮะ โอเค เราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับผม อันดับแรกนะครับผมก็จะเป็นด้าน power นะครับ ตรงนี้ไม่ต้องมองเยอะเลยครับ เมเลียดัสเนี่ยได้ไปเต็มๆนะครับ เพราะอะไร <laughs> ลูฟี่ปล่อยพลังไม่ได้ครับ อย่างน้อยเฮียแกก็มีแค่ฮาคิหรือเป็นพลังภายในนั่นเองนะครับผมนะฮะ ตรงเนี้ยก็ผมไม่ถือว่าเป็นพลังแบบเวอร์วังแบบระเบิดตุ้มตั้มเหมือนเมเลียดัสนะครับผม ตรงเนี้ยผมก็เลยให้เมเลียดัสไปนะครับ เพราะว่าเมเลียดัสเนี่ยสามารถระเบิดเมืองหรืออาณาจักรทั้งอาณาจักรได้อย่างเงี้ยนะครับผมก็ด้วยพลังของเขานั่นเองนะครับ และต่อมาผมเป็นด้าน strength นะครับ strength ตรงนี้นะครับผมทุกคนไม่ต้องถามถึงเลยครับผมลูฟี่ที่ทุบอาณาจักรหรือประเทศหนึ่งแตกนะครับด้วยหมัดกำปั้นของเขานะครับร่างเกียร์สี่ตอนทุบโดฟามิงโกต้องทุบแบบทั้งประเทศนะครับถึงจะเอาโดฟามิงโกลงนะครับผมแล้วไหนจะตอนสู้กับไคโดนะครับตรงเนี้ยก็จะเป็นหมัดยักษ์ปลาจังนะครับก็อัดถึงขั้นถึงชั้นลาวาครับผมนะฮะก็เรียกได้ว่าลึกพอสมควรนะครับนี่คือกายภาพของลูฟี่ที่ทำได้นะครับก็คือเกาะเกาะหนึ่งนี่เกือบแตกเลยนะครับถ้าหากลูฟี่เนี่ยไม่บอกโมโมะเนี่ยให้เอาเกาะเนี่ยออกไปนะครับก็จะเกิดความเสียหายเกิดขึ้นนะครับคือทั้งเกาะที่ขนาดใหญ่แตกได้เลยครับผมนะฮะแบบด้วยหมัดยักษ์ของลูฟี่แค่นั้นแหละครับผมนะตรงเนี้ย strength ก็เลยให้เป็นที่ลูฟี่นะครับซึ่งมีพลังเนี่ยพลังกายเนี่ยเหนือกว่าเมลิดัสเนี่ยอย่างมหาศาลมากๆครับผมนะฮะต่อมาผมก็จะเป็นทางด้าน speed นะครับผม speed เนี่ยครับเมลิดัสเนี่ยก็ยังไม่ทันลูฟี่อย่างแน่นอนครับตรงนี้นะครับเพราะอะไรเมลิดัสถึงไม่ทันลูฟี่ครับเพราะว่าการโจมตีของลูฟี่เนี่ยส่วนมากเนี่ยจะเป็นการใช้ความเร็วและกำลังกายส่วนมากเลยครับซึ่งเขาเนี่ย react หรือว่าตอบสนองเนี่ยต่อความเร็วแสงได้ครับผมซึ่งมันมีความเร็วแสงอ่ะคือในในเรื่องวันพีซเนี่ยคือมันเร็วมากๆครับผมตัวละครของวันพีซเนี่ยหลายๆตัวเนี่ยค่อนข้างเร็วครับอย่างเช่นโซโลเนี่ยก็ฟันศัตรูด้วยพริบตาเดียวครับผมแทบจะมองไม่ทันเลยครับคือศัตรูเนี่ยยืนนิ่งๆให้ฟันนะครับบางบางทีเพราะว่ามองไม่ทันอะไรเงี้ยโดนฟันไปแล้วครับอย่างบลูกเงี้ยเฮ้ย โดนฟันแบบพริบตาเลยนะครับ ยังไม่ได้กระพริบตาเลยครับ ก็โดนแล้วนะฮะ ถือว่าเร็วมากๆครับ ตรงนี้คือตัวละครในวันพีซเนี่ย เขาจะเน้นไปที่กำลังกายแบบเยอะมากๆครับผม เราเนี่ยจะเห็นหลายฉากเลยครับที่ลูฟี่ทำได้นะครับ ด้วยความเร็วขนาดนั้นนะครับผม ต่อมาเนี่ยเราจะมาพูดถึงด้าน durability นะครับผม หรือความทนทานนะครับ ตรงเนี้ยนะครับ คือลูฟี่เนี่ยสามารถรับการโจมตีของไคโดที่มี damage แบบอย่างมหาศาลได้เนี่ยเขาเรียกว่าสุดๆแล้วนะครับ คือร่างกายเนี่ยถึกกว่าเมลีโอดัสอย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าเมลีโอดัสเนี่ยเขาสู้กับเอ็กคานอร์นะครับ ก็โดนเอ็กคานอร์เนี่ยฟันแบบเผลอๆครับ โดนแบบไม่ได้ตั้งตัวเหมือนแกยืน act อยู่ครับ โดน damage เอสคาเนอร์ไปนะครับ ก็ถามว่า damage เอสคาเนอร์นั้นแรงไหมครับ ก็ถือว่าแรงนะครับ แต่ว่าคือเมลีโอดัสน่ะล้มง่ายไปครับ ตรงเนี้ยความอึดของเขาเลยมองว่าไม่ มันก็เยอะแหละ แต่มันยังไม่เท่าลูฟี่ที่แบบว่า เออล้มลุกคลุกคลานโดนโน่นโดนนี่โดนนั่น โอ้โหระดับแบบพังเกาะมาแล้ว ลูฟี่ก็ยังยืนเฉยระดับเป่าภูเขาหายมาแล้ว ลูฟี่ก็ยังยืนเฉยนะครับ ผมอาจจะเจ็บบ้างแหละนะครับ ตรงนี้ก็เลยให้เป็นลูฟี่ครับ แล้วต่อมาผมก็จะเป็นความสามารถหรือ ability นั่นเองครับ ตรงเนี้ยผมขอมอบให้เมลิโอดัสกัน เพราะว่าเมลิโอดัสเนี่ยมีชั้นเชิงในการต่อสู้ มีทักษะในการต่อสู้เนี่ยค่อนข้างเยอะกว่าลูฟี่มากๆครับผม มีทักษะดาบ มีทักษะอ่า skill ของพวกเวทมนต์อะไรเงี้ยค่อนข้างเยอะนะครับผม ซึ่งเมเนี่ยจะได้เยอะมากๆเลยครับตรงนี้นะครับ ก็ไม่ต้องถามถึงเลยว่าเอ้ยลูฟี่ก็มีท่าเยอะเหมือนกันนะครับ แต่คือ skill การต่อสู้เนี่ยเมลิโอดัสเนี่ยเขาได้นำลูฟี่ไปจริงๆครับตรงนี้นะครับ ability ความสามารถเนี่ยเมลิโอดัสเนี่ยกินเต็มอย่างแน่นอน เออความสามารถเยอะมากครับผม แต่สะท้อนแบบถามว่า Full Counter เนี่ยสะท้อนการโจมตีของลูฟี่ได้ไหมไม่ได้นะครับ Full Counter เนี่ยสะท้อนได้แค่เวทครับลูฟี่ไม่มีเวทครับลูฟี่กายภาพล้วนๆครับ Revenge Counter ก็เหมือนกันครับเป็นการเก็บสะสม damage มาครับผมแล้วมาปล่อยทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะครับตรงเนี้ยนะครับเราก็เลยมองว่าเนี่ยเป็นเมลิโอดัสนะครับที่มี skill หรือทักษะเนี่ยค่อนข้างเยอะกว่าหรือ ability นั่นแหละครับผมความสามารถของเขาเนี่ยจะเยอะหลากหลายหลายประเภทอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับผมต่อมาผมก็จะเป็นขั้นสุดท้ายนะครับเรื่องเนี้ยตกลงกันยากมากๆครับผมเรื่อง hack เนี่ยบางคนก็บอกว่าเฮ้ยพี่ครับเมลิโอดัสมันเป็นอมตะเลยนะตายกี่ครั้งมันก็ฟื้นเลยนะลูฟี่ก็มี hack ที่โกงกันครับนะฮะลูฟี่เนี่ยครับในร่างเกียร์ห้าเนี่ยเขาสามารถโจมตีได้อย่างอิสระภาพนะครับผมนะทุกอย่างที่สัมผัสเขาจะกลายเป็นยาง ไม่ว่าจะเป็น damage จากไหนก็จะกลายเป็นยาง รวมทั้งการสัมผัสของลูฟี่เนี่ยทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยกลายเป็นยางได้เช่นกันครับหรือการโจมตีของศัตรูเนี่ยก็ทำให้ลูฟี่เนี่ยกลายเป็นยางได้เช่นกันครับนะฮะเอาง่ายๆคือคุณแตะตัวลูฟี่ก็กลายเป็นยางลูฟี่แตะตัวคุณก็กลายเป็นยางครับ <laughs> เรียบร้อยครับแต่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 เมโลดัสเนี่ยเขาตายแล้วฟื้นขึ้นมาเรื่อยโดยเขาต้องใช้เวลานะครับถ้าหากเป็นการสู้กันเอาตายเนี่ยก็ลูฟี่เนี่ยอาจจะฆ่าได้แต่ลูฟี่เนี่ยอาจจะไม่ฆ่าครับอาจจะทำให้เมเรโอดัสเนี่ยหมดสติไปครับแล้วเมเรโอดัสเนี่ยก็ไม่ได้ฟื้นนะครับผมก็ไม่ได้ฟื้นแบบว่าฟื้นกลับมาจากความตายครับแต่จะฟื้นจากแบบว่าสลบไปอะไรอย่างเงี้ยครับโดนอัดจนน่วมสลบไปเลยทีเดียวอย่างเงี้ยครับก็คือลูฟี่เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าเขาเนี่ยไม่ค่อยฆ่าใครเลยเรียกได้ว่าตั้งแต่ดูมาเนี่ยไม่ได้ฆ่าใครเลยครับแต่ต่างกันจากเมโลดัสครับ ดัตเนี่ยจะฆ่าอย่างแน่นอนครับถ้าสู้กันเอาตายนะครับผมแต่มันจะฆ่าลูฟี่ได้หรือเปล่าแค่นั้นนะครับผมนะฮะเนื่องจากลูฟี่เนี่ยสามารถเหาะเหินลอยอากาศได้นะครับและยังขยายร่างกายได้อย่างใจนึกเลยนะครับก็ตอนล่าสุดที่ผ่านมาก็ใหญ่มากๆครับใหญ่กว่าไคโดเป็น สามสี่ เท่าเลยนะครับผมที่ตบไคโดยันชั้นลาวาแล้วก็หมัดยักษ์มาจังครับหมื่นเมตรเอ้ยไม่ไม่ใช่หมื่นเมตรดิพันเมตรครับหมัดยักษ์พันเมตรนะฮะก็ทุบทีนึงก็ยุบไปเลยครับผมนะฮะคือตรงเนี้ยมันโกงมากตรงที่มันสามารถจับสสารได้ด้วยครับผมนะฮะคือการโจมตีของเมลิโอดัสเนี่ยถ้าปล่อยมาเนี่ยลูฟี่อาจจะจับพลังนั้นเนี่ยกลายเป็นยางเลยก็ได้นะครับตรงนั้นนะคือมันโกงมากครับคือจาโนดะเนี่ยได้ออกมาบอกแล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ถูกสัมผัสเนี่ยจะกลายเป็นยางนะครับไม่เว้นแม้แต่สสารหรือว่าสิ่งที่เหนือกว่านั้นนะครับตรงนี้ก็ต้องให้ลูฟี่ไปครับผมทางด้านแฮกนะครับแต่ว่าถ้าสู้กันแบบเรื่อยๆเนี่ยเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยคือลูฟี่เนี่ยอาจจะเหนื่อยแน่นอนต้องรีบปิดฉากเป็นยังไงกันบ้างครับผมจากการวิเคราะห์วัดสเกลพลังโดยรวมแล้วนะครับนะฮะก็ไม่ต้องเสียใจนะครับแฟนนานัตสึโนะไซไซนะครับผมเองก็ชอบมากเหมือนกันครับเมโลดัสเนี่ยเขาเก่งนะครับผมแต่ว่าวัดสเกลพลังโดยรวมเนี่ยเขายังเหมือนกับสู้ลูฟี่ไม่ได้ครับผมแต่ก็ไม่ต้องเสียใจนะครับผมก็แฟนเหมือนกันนะเป็นแฟนของเมโลดัสเหมือนกันนะครับชอบเหมือนกันนะครับตรงนี้ก็วิเคราะห์โดยตรงจากข้อมูลอนิเมะที่เปิดเผยออกมานะครับและมังงะนะครับอะไรอย่างนี้นะฮะเอาละครับทุกคนนะฮะวันนี้ก็หมดเวลาของ Anime Battle ลงแล้วนะครับถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Anime Battle ขอตัวบ๊ายบายแล้วนะจ๊ะบ๊ายบายครับผม